ธชาหิวข้าวแล้วค่ะ มาทำผัดมักกะโรนีกันค่ะ ซอสมะเขือเทศ เห็ดเข็มทองกับปูอัด กับสปาเกตตี้
แล้วอะไรอีกคะ
ไข่ แล้วก็แครอทแล้วก็เนื้อ
หมูสับใช่ไหม
หมูสับ แล้วก็
ซอสปรุงรส
แล้วก็ซอสปรุงรส แครอทแบบนี้แล้ว แล้วก็หั่นบางๆค่ะ
ก็จะได้
ก็จะได้แครอทบางๆอย่างนี้ค่ะ
ว้าว
หั่น เห็ดเห็ดเข็มทองแบบนี้ค่ะ หั่นปูอัดอย่างนี้ค่ะ ต้มเส้นสปาเกตตี้ให้เสร็จห้านาทีค่ะให้ น้ำมันแล้ว แล้วก็ ใส่หมูสับ หมูสับให้แห้งดี แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
แล้ว โอเค
ให้ไข่สุกแล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปใส่ แล้วตามด้วยน้ำลวกเส้นสปาเกตตี้ ตามด้วยแครอท เข็มทองและปูอัดลงไป ใส่ ใส่เค็ทชัพ ลงไปเยอะๆเลย ไอปิดไฟแล้วใส่ไข่แดงค่ะ วันวันก็เสร็จแล้วค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ เพื่อนลอง ทำกันนะคะ